ขอพักก่อนพี่
ดี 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 ส่งวัดด้วย
มวยอะไร อุ้ยดูดิจะให้ส่งเอาพี่เขาส่งวัดอีก
เหี้ยใจคอแม่งใจทำด้วยอะไรเนี่ย
ต้นน้ำแย่มากเลยจะให้เอาพี่เขาส่งวัดอีก
อีระยำเลยพี่ก็ตอบลงแล้ว
กติกาอะไร
คิกบ็อกซิ่ง
ฮะ
คิกบ็อกซิ่ง
โอเค เตะกับต่อยไม่มีเข่าไม่มีศอกไม่ล้มนะครับ ดี
มีต้นน้ำ
เล่นต้นน้ำนะ
ต้นน้ำนักหลับไปคง
ใช่ เขาเป็นนักรัก
ต้นน้ำผู้ไปสู่สุคติ
นักรัก
ต้นน้ำหนุ่มจืด
หาเอกมานาน
น้องน้ำอะนะ โอ้ยเอา
โอ้ยไม่ต้องขอโทษพี่เขาหรอก
มันเตะ มันเตะมาเตะ
นี่ไง
10% 10% นะ มีขาตั้งนาน ดูเสื้อซะก่อน แมงป่องของหิน เราพี่เรา มึงมาปั่นที่มาเลย นี่ ดูผมซะก่อน
ต้นน้ำมึงใหญ่กว่ามึงก็เบียดเข้าไปดิ
นี่เดี๋ยวพอเราปุ๊บเอาคลิปส่งให้โค้ชเลยนะ
ต้นน้ำอะไร โอ้ยต่อยไม่เข้าหรอกยังตลอด เตะปากไม่ได้
น้ำมีเหนือ
เดี๋ยวต้นน้ำลุยเลย
บอกสอนตลอด
ลุยเลยผมเหนื่อยแล้วต้นน้ำ
30 วิ
เริ่มมีการเอาเกาพุงเนี่ย มีการเกา เอาขาไปเกาให้มือขาเกามือขาไปเกามา
พี่ต้นลุยเลยครับไอ้น้นน้ำมันเหนื่อยแล้ว
ใครเหนื่อยแล้ว
โอ้ยเริ่มมีการเกาพุง
5 4 3 2 1
จิงโจ้พันเหี้ย เอกรู้พัน
ผมขอลงบ้าง